ผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ใหญ่มาร์กได้ผู้ใหญ่มาร์กเข้ามาดันแล้ว นี่คือประสบการณ์นะครับเอามาเล่าสู่กันฟัง นะ เอามาเล่าไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลนะเพราะไม่ต้องใช้เงิน เนาะ ถึงบอกว่าพยายามนะครับใครจะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความคิดนะผมถึงบอกไงครับว่าโทรศัพท์สักหน่อยนะครับ ไปพี่น้องพาขับรถไปดูบรรยากาศทุ่งนาพาฝันด้วยนะครับทางเข้าจากนี้ครับ นี่จากป้ายตรงนี้เนี่ยไป เส้นทางที่วิ่งอยู่ตรงนี้ อำเภอน้ำเกลี้ยงไปอำเภอพายุนะครับนะ พอแต่มันหายาก หายากมากสำหรับมนุษย์หายากอยู่เยอะ นะครับหายากนะครับไม่มีคนหาเจอหรอกครับว่าพอหาตายครับผมบอกถามว่าทำมีเงินเท่าไหร่อย่างนี้จะหาถึงจะบอกว่ารวยนะครับ ผมบอกได้เลยไม่มีวันรวยถ้าคุณหาความพอไม่พอไม่เจอ ก็ขอบคุณ FC ที่ยังมาอยู่ตรงนี้นะครับ จ่าไว้ชอบที่สุดนะครับคนที่บอกว่าจ่าไว้บ้าจ่าไว้บอกได้เลย จ่าไว้บอกจากเปิดอกเลย มีเงินฝากถึง 20,000 เลย แต่จ่าไว้รวยนะครับ รวยนะครับเพราะจ่าไว้ไม่ได้เอากล้องมาก็คงจะวางไว้ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ไม่เห็นก็ให้พี่น้องได้เห็นสรีระของจ่าไว้นะครับไว้ไม่ได้เอากล้องมาก็คงจะวางไว้ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ไม่เห็นก็ให้พี่น้องได้เห็นสรีระของจ่าไว้นะครับเราเนี่ยเราปลูกไว้เราไม่ได้ เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนถ้าใครเข้าไปอยู่ใน เฟซจ่าไว้ก็จะรู้จักนะครับว่า นะครับสู่กันฟังเด้ จ่าไว้มาวิ่งออกกำลังกายก็ถือโอกาสมาเล่าประสบการณ์การทำคลิปเลี้ยวให้พี่น้องฟัง เฉยๆหรอกนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยน ผมถึงบอกไง จ่าไว้นี่โอ้ยนะครับไม่ใช่ว่าเงินไม่มีคุณค่านะครับไม่มีประโยชน์นะครับ
เฮ็ดหยังอะโอ้
รู้แต่ผมบอกว่าไปกลับนี่ประมาณ5 โลนะครับ ไปกลับนี่ประมาณ5 โลที่ไปกลับเนาะ เราวิ่งเราก็ถือ
เฮ็ดหยังอะโอ้
ไม่เจอนะไม่มีการหาเงินคำว่ารวยเจอหรอกครับผมบอกได้เลย <laughs> นะ จะไว้มาออกกำลังกายสักนิดนึงนะโอ้โหดึงเหงื่อซึมไปเลยครับ ลบคำสบประมาทคนรอบข้างได้ถือว่าคุณสุดยอดนะครับสุดยอดผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ไปยัง เงาน้อยวิ่งจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเพราะผมมองอาจจะมองไม่เห็นเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะไปดูคอมเมนต์ย้อนหลังก็ได้นะครับขอบคุณพี่น้อง ผมก็จะหาแต่เงินนะครับ เพราะว่าถ้าคุณป่วยมาแล้วคุณ เพราะคุณไม่ได้ต้องการเงินเลยนะครับถ้าคุณป่วยมา สิ่งที่คุณต้องการอันดับหนึ่งก็คือ นะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำในโทรศัพท์เนาะ นะ จ่าไว้วิ่งก็จะจบแล้วจ่าไว้ก็จะจบการไลฟ์สดเลยเด้อ เนาะพายุไปผ่านขี้เหล็กผ่านละเออผ่านตำแย ผ่าน สี่แยกพายุเลี้ยวขวาก็พายุครับตรงไปก็ นะครับ 20.4 ล้านวิวนะครับโอ้โหพี่น้องเลย เนาะ 20.4 ล้านวิวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆว่าการที่ออกกำลังกายนะ ตุ้งตุ้งนะครับโอ้โห เชี่ยปึ๊ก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  รู้แต่ผมบอกว่าไปกลับนี่ประมาณ5 โลนะครับ ไปกลับนี่ประมาณ5 โลที่ไปกลับเนาะ เราวิ่งเราก็ถึงกลับแล้วครับ ก็อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเพราะว่าจ่าไว้อาจจะมองไม่เห็นสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เนาะ ก็เราไปดู ก็ขอบคุณ FC ที่ยังมาอยู่ตรงนี้นะครับ จ่าไว้ชอบที่สุดนะครับคนที่บอกว่าจ่าไว้บ้าจ่าไว้ทีมงานต้องการความสุขแค่นั้นเองนะ ไม่รู้จะต้องการอะไรบางคนนี่โอ้นะครับ หมู่จะคำว่าพ่อนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วครับ เอาเงินมาให้ล้านหนึ่งท่านก็ไม่อยากได้หรอกครับ ท่านก็อยากจะหายป่วยเท่านั้นแหละครับ ถ้าเขาให้เลือกระหว่างเงินล้านหนึ่งกับให้หายป่วย <laughs> นะทำอย่างไรให้มันแปลกตาทำอย่างไรให้มันมีตลกทำอย่างไรให้มันมีสีสันทำอะไรให้มีคนติดใจนะครับ คิมหันเอ้ย สวัสดีพี่น้อง FC นะครับที่ผ่านมา และก็ผ่านไปนะครับ ถ้าใครยังอยู่ก็จะบอกว่า นี่ก็คือเงาน้อยนะครับ เราก็วิ่งคู่กันไป ก็เลยถือโอกาสไม่รู้จะทำอะไรเนาะ หลังจากเสร็จสิ้นเนี่ยพาเลยตายครับผมบอกถามว่าทำมีเงินเท่าไหร่อย่างนี้จะหาถึงจะบอกว่ารวยนะครับ ผมบอกได้เลยไม่มีวันรวยถ้าคุณหาความพอไม่พอไม่เจอ ฐาน ของตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นของตัวเองในช่องนะ ว่าช่องคุณสามารถที่จะผลิตกับ ใจเองอยากมาเองมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแหละ เองมาช่วยแสดงก็ถือว่าสุดยอด ปลูกฝังเด็กให้เด็กมีความรับผิดชอบสำหรับไอ้คิมหันเนาะไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลเนาะก็ไม่ต้องใช้เงิน เนาะ ถึงบอกว่าพยายามนะครับใครจะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความคิด ผมถึงบอกไงครับว่าตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งนะครับพอปักปักปัก ชกแค่ลมก็พอแล้วครับจึกจึก จึกจึก จึกจึกตายครับผมบอกถามว่าทำมีเงินเท่าไหร่อย่างนี้จะหาถึงจะบอกว่ารวยนะครับ ผมบอกได้เลยไม่มีวันรวยถ้าคุณหาความพอไม่พอไม่เจอเพราะว่ามั่นใจว่าจะสร้างผลิตภัณฑ์ให้เขาได้ นะครับ ทำอะไรก็ผิดยาก อย่ามัวไปนั่งน้อยใจประมาณ100 เมตรนะครับจะไปเจอทุ่งนาพาฝันนะครับ ไปนู่น100 เมตรนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้เงินเดือนจากพ่อใหญ่มาร์คเดือนละแสนนี่ผมจะทำคอนกรีตไปเลยนี่ตรงนี้ นะครับของเรานะครับให้ทีมงานของเรานะครับไม่ว่าท่านอาจารย์มหาแดงก็ต้องมารับค่าเติมโทรศัพท์เนาะ ต้องมารับนะครับต้องมารับต้องมารับ ต้องแบ่งปันกันคุณทำคลิปเลียวปังมาคลิปหนึ่งนี่โอ้ยไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดหรอก นะ สร้างคลิปเลียว สร้าง
เฮ็ดหยังอะโอ้
อยากหายป่วย <laughs> ถ้าไม่ นะบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยถ้าไม่มีเงินคุณไม่เลยไม่หายนะ <laughs> ถ้าคุณรักษาสุขภาพ เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจ่าไว้อาจจะ กว่าจะ มีชื่อ ได้ก็คุณก็อาจจะไม่ป่วย นี่ครับ พอคุณวิ่งหาแต่เงินหลายคุณก็อาจจะเป็นป่วยได้นะครับคิดมากเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยต่อไปไม่ได้เอากล้องมาก็คงจะวางไว้ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ไม่เห็นก็ให้พี่น้องได้เห็นสรีระของจ่าไว้นะครับ ลบคำสบประมาทของคนรอบข้างได้ถือว่าคุณสุดยอดนะครับสุดยอดผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ไปยัง เงาน้อยวิ่งคิมหันอย่าลืมมัน สิ้นเดือนมาเอาเงิน ค่าเติมโทรศัพท์ด้วยนะเพราะว่าเงินพ่อใหญ่มาร์กนี่แหละคิมหันมาช่วยประมาณ100 เมตรนะครับจะไปเจอทุ่งนาพาฝันนะครับ ไปนู่น100 เมตรนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้เงินเดือนจากพ่อใหญ่มาร์กเดือนละแสนนี่ผมจะทำคอนกรีตไปเลยนี่ตรงนี้ นะครับเป็นเกี่ยวกับการทำคลิปเรียวนี่โอ้ ดูเงาน้อยวิ่งครับเงาน้อยวิ่งนี่ลูกสาวคนเล็กครับลูกสาวคนเล็ก นะ พอแต่มันหายาก หายากมากสำหรับมนุษย์อะหายากเยอะ นะครับหายากนะครับไม่มีคำคนหาเจอหรอกครับว่าพอหาโอ้อะไรมันก็จะตามมาเยอะนะครับพี่น้อง เนาะ ถึงจะบอกพี่น้องไง ผมวิ่งไปด้วยผมก็ออกกำลังกายไปด้วยผมก็พูดไปด้วยแต่ผมอาจ เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้นะพี่น้องเด้ออย่ามัวมานั่งโทษ AI อย่ามัวมานั่งน้อยใจ AI ขณะนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกากว่า เราก็ออกมาวิ่งตามปกติ ตอนนี้พ่อมนุษย์พ่อคุณทำคลิปเรียวปังมาคลิปหนึ่งนี่โอ้ยไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดหรอก นะ สร้างคลิปเรียว สร้างมาตังค่าเติมโทรศัพท์เพื่อที่จะได้เล่นโทรศัพท์ต่อไปมาเอากับอาจารย์นี่แหละอาจารย์พ่อใหญ่มาร์คให้มานะ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณพ่อใหญ่มาร์คที่เติมโทรศัพท์ให้พี่น้องน้อยที่สุดนี่ฮะตามปรัชญาพ่อหลวงบอก พยายามใช้เงินให้น้อย ในการดำรงชีวิตอย่าเอาเงินมาเป็นใหญ่นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เอาไปด้วยไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ แต่ก่อนที่เราจะเสียชีวิตไปนะครับ เราทำอะไรเราจะอยู่แบบมีความสุขก่อนตายหรือเราจะ ทุกข์จนวันตาย ก็ว่ากันไปนะครับ ความสุขอะไรที่ยั่งยืนความสุขอะไรที่ไม่ยั่งยืนตอนนี้เงาน้อยบอกว่าร้อนเว้ยว่าน้อยวะ นะเราก็วิ่งกันเราก็ผ่อนได้ไม่เป็นไรเราออกกำลังกาย เนาะ นี่นะครับ ช่วงนี้จะวิ่งไปเรื่อยผมก็จะพูดให้พี่น้องฟังว่าทำอย่างไร เราถึงจะเป็นคนดังได้นะ ผมไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ แต่โอ้อะไรมันก็จะตามมาเยอะนะครับพี่น้อง เนาะ ถึงจะบอกพี่น้องไงผมวิ่งไปด้วยผมก็ออกกำลังกายไปด้วยผมก็พูดไปด้วยแต่ผมอาจยอดวิว20 กว่าล้านวิวมานี่โอ้โหนะครับพี่น้องทำอย่างไรเราจะดังอย่างเงี้ยนะไอ้คิมหันหน้านี่ดูความ เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจ่าไว้อาจจะ กว่าจะ มีชื่อ ได้ก็นะครับ อย่าเอาเงินมาเป็นใหญ่นะครับ จ่าไว้บอกเลยจ่าไว้ไม่มีเงินเลยอยู่ทุ่งนาพาฝันนี่จนที่สุดแล้วครับไม่มีเงินฝากถึง 20,000 นะบอก เปลี่ยนความคิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจ่าไว้อาจจะ กว่าจะ มีชื่อ ได้ก็
เฮ็ดหยังอะโอ้
นะ พอแต่มันหายาก หายากมากสำหรับมนุษย์อะหายากอยู่เยอะ นะครับหายากนะครับไม่มีคนหาเจอหรอกครับว่าพอหายากตัว ตอนนี้วัวก็ผูกไว้เดี๋ยวกลับไปค่อยไปเอาวัวเข้าคอก วัวผูกไว้ครับง่ายเพราะจ่าไว้ปลูกหญ้าไว้นะครับปลูกหญ้าไว้ก็ผูกใส่หญ้า